วันนี้ผมจะสอน 7 อาหารต้านเชื้อไข้หวัดนะครับ ข้อแรกสำคัญมากนะครับ คือน้ำดื่ม น้ำดื่มเนี่ยไม่ได้หมายความถึงน้ำอย่างเดียวนะครับ น้ำเปล่าได้นะครับ น้ำแร่ได้ น้ำด่างได้นะครับ เอาน้ำไปบีบมะนาวใส่เข้าไปก็ได้ มีคนถามเยอะมากเลยว่า สมมุติว่าเราจะดื่มน้ำแล้วใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยเป็นแบบคิดไปเองว่ามันมีประโยชน์ หรือจริงๆมันมีประโยชน์จริงๆ ถ้าเอาน้ำเปล่าผสมน้ำผึ้งในปริมาณเล็กน้อย จะช่วยทำให้ละลายเสมหะและบรรเทาอาการไอได้ดีขึ้น ข้อที่2นะครับ ถ้าจะเลือกนะครับอาหารสักชนิดหนึ่ง ที่ช่วยในการต่อสู้กับเชื้อไข้หวัดนะครับ แนะนำเอาบรอกโคลีไปทำอาหาร เช่น เอาบรอกโคลีไปต้มก็ได้ เมื่อวานนี้ผมทานบรอกโคลีต้มจิ้มกับน้ำพริกอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาบรอกโคลีเนี่ยไปผัดนะครับ ด้วยไฟอ่อนๆนะครับก็ได้นะครับ จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าบรอกโคลีเนี่ยต่อสู้กับเชื้อไวรัสไข้หวัดได้ ดังนั้นหมายความว่ายาลดไข้เราทานอยู่แล้ว ใครเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ทานยาต้าน ไข้หวัดใหญ่ก็ทานไปนะครับ ยาแก้ไอละลายเสมหะทานตามที่คุณหมอที่โรงพยาบาลแนะนำเลย แล้วกลับไปบ้านเราอาจจะเลือกเป็นบรอกโคลีต้มจิ้มน้ำพริก หรือผัดบรอกโคลีก็ได้ พอพูดถึงผัดนะครับ ผมก็เลยมีอีกข้อหนึ่งคือข้อ3นะครับ ไหนๆเราผัดแล้วอะแทนที่เราจะใช้กระเทียมเจียว ซึ่งคุณสมบัติในการต่อสู้กับไวรัสเนี่ยมันหายไปหมดแล้ว แนะนำให้เอากระเทียมสด นะครับ เป็นกลีบเล็กๆ หั่นสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ถ้ากลีบมันใหญ่มากนะครับ เขาบอกว่ากระเทียมนะครับ จะมีสารพวกอะเลซิน อะเลอินนะครับ ฟังผ่านๆแล้วกันนะครับ สารพวกนี้จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายและช่วยต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ ข้อที่ 4 อันนี้หลายคนได้ยินบ่อยมาก เขาพบว่าในข้าวโอ๊ตจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคน ดังนั้นใครก็ตามที่ เอ๊ะ ช่วงนี้เขาเป็นหวัดกันหมดเลย นอกจากการปิดแมสอย่างเดียว ฉันรู้สึกว่ากลัวจะมีเชื้อเล็ดลอดเข้าไปผ่านหน้ากากของเรา แล้วเข้าไปติดเชื้อข้างใน กินอะไรดีถึงจะเสริมภูมิคุ้มกันได้ อันแรกข้าวโอ๊ต โอ้โห ข้าวโอ๊ตง่ายมากเลย เอาข้าวโอ๊ตใส่น้ำอุ่น แช่ไว้สักครู่หนึ่งทานได้ เอาข้าวโอ๊ตใส่โยเกิร์ต เหมือนที่เราเวลาไปทาน breakfast ที่โรงแรมตอนเช้าก็ได้นะครับ ข้าวโอ๊ตมีเบต้ากลูแคน อ่ะ อันถัดมาพูดถึงโยเกิร์ตแหละ ตะกี้บอกว่าเอาข้าวโอ๊ตผสมโยเกิร์ตใช่ไหม โยเกิร์ตมีอะไรครับ โยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์พวกนี้ที่เราเรียกกันสั้นๆว่าโปรไบโอติกช่วยในการขับถ่าย แต่โปรไบโอติกบางตัวจะช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกัน โดยการที่ย่อยอาหาร แล้วปล่อยสารบางอย่างเข้าไปทางกระแสเลือดแล้วดูดซึมเข้าไปครับ แล้วกลายเป็นว่ามันก็จะไปกระตุ้นระบบต่างๆ และทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ข้อที่ 6 ดื่มน้ำส้มก็ได้ น้ำส้มนี่ง่ายๆเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยเราต้องเอาส้มมาปอกใช่ไหมโอ้โหขี้เกียจเคี้ยวอะช่วงนี้แบบปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เอาเป็นน้ำส้ม คั้นสดก็ได้ เขาบอกว่าเวลาที่เรา รับประทานวิตามินซีไม่ว่าจะเป็นจากน้ำส้มสด หรือวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติก็ตาม วิตามินซีจะช่วยต่อสู้กับเชื้อไวรัส หลายคนบอกว่ามันแทนยาได้ไหมไม่ได้นะครับ วิตามินซีไม่ว่าจะมาจากส้มมะนาวหรือมาจากสารสกัดก็ตาม จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น และช่วยป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดได้แค่ 10 ถึง 13% ดังนั้นมันเป็นแค่ตัวช่วยตัวหนึ่งนะ ข้อที่ 7 คือกล้วยหรือโกโก้ เพราะสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือแมกนีเซียม มันช่วยในกลไกของร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าประมาณ 600 กลไกนะครับ แล้วมันมีกลไกบางกลไกเนี่ยที่สัมพันธ์กับเรื่องภูมิคุ้มกันด้วย มันไปกระตุ้น CD4 มันไปกระตุ้นข้างล่าง Natural Killer Cell นะครับ มันไปต่อสู้กับไวรัสต่างๆ และนี่มันมีตรงนี้ด้วย respiratory virus หมายความว่ามันไปต่อสู้กับไวรัสที่ ติดเชื้อจากอากาศพวกไวรัสไข้หวัดต่างๆสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าอยากจะเสริมภูมิคุ้มกันช่วงนี้ ไม่อยากให้ตัวเองเป็นหวัด หรือใครก็ตามเริ่มมีอาการและอยากให้หายเร็วขึ้นนะครับ ก็ทานวิตามินซี วิตามิน D3 รับประทานแมกนีเซียม 3 ตัวนี้ผมใส่เข้าไปใน New CB เรียบร้อยแล้วสำหรับใครก็ตามที่ฟังไลฟ์นี้นะครับ ผมรู้ว่าบางคนเนี่ยเริ่มมีคนรอบข้างกำลังจะเป็นหวัด และกลัวตัวเองจะติดหวัด หรือบางคนเริ่มจะมีอาการเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเลยมีโปรให้พิเศษนะครับ โดยปกติ 1 กระปุก 650 นะครับ ใครสั่ง 1 กระปุกผมให้ส่งฟรี แต่ถ้าเกิดว่าใครสั่ง 2 กระปุก นอกจากส่งฟรีแล้วเนี่ย ผมจะแถมซื้อ 2 กระปุก แถมอีก 1 กระปุกด้วย ดังนั้นใครก็ตามนะครับ ซื้อ 1 กระปุกได้ส่งฟรีก็พิมพ์ 1 ส่งฟรีนะ ใครก็ตามอยากสั่งแค่ 1 กระปุกก่อนพิมพ์ 1 ส่งฟรี แต่ถ้าใครพิมพ์ 2 แถม 1 ส่งฟรีนะครับ ก็จะได้ 2 กระปุก บวกกับของแถมจากผมเนี่ยอีก 1 กระปุกนะครับ